และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ไม่มีใครเลย ก็ อันนี้เป็นเมนูนะคะ แล้วก็จะมีอาหารที่เป็นอิตาเลียนด้วย แล้วก็จะมีไก่ที่ชื่อดังของเขา คุณแอนนะคะ แห่งปารีส
เดี๋ยว
ข้าวไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็น
อีนี่คือแซ่บสุด
เคลองนี้ไหมใหญ่ดี
ๆ ไหน เออ เอาดิ
อุ้ยโอเคอุ้ยพอก่อนนะอุ้ย
เออ
กูเล็กเล็กกักจะบอกเออ
และตอนนี้นะคะ คุณคุณแอนนี่นะคะเจ้าแม่แห่งปารีสก็กำลัง makeup อยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องแบงค์กับพี่อ้วนนะคะ ก็พามากินร้านชา
อ่าไลฟ์อีกแล้วมึง มึงเอาไปตัด มึงเอาไปทำนั้นเหรอ มึงเอาไปทำคลิปเหรอ
เออ เอาไปทำ YouTube ไงอ่ะสวัสดีหน่อย say hi
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนี่จากปารีสนะคะ
นี่สวัสดีค่ะน้องแบงค์ นี่นะคะดู interior ข้างบน นี่คือความต่างนะคะ และนี้คือไม่ใช่หมูนะ คืออะไรนะอ้วน
เอมอน
คุณลุงนั่งทำอยู่เห็นปะ
ฝอยทองเนี้ยเราดูน่ากิน
หวานมากอันเนี้ย อันเนี้ยคือหวานจริงค่ะ
ตอนนี้นะคะ คุณแอนนะคะ ก็จะพาเราไปกินชานมไข่มุก ชื่ออะไรนะ
คืออันเล่
อีอาเล่เป็นอีอีอีชากวางที่ใครๆเขาก็กินกันที่กรุงเทพ เดี๋ยวจะมารีวิว ให้ดู ตอนนี้คุณเซเลบแอนนี่นะคะ ก็พาเรามาย่านญี่ปุ่น <laughs> full turn full turn ค่ะ full turn แล้วก็ นี่ปิด ร้านนี้นะคะ นี่ เอ้า ไม่ใช่ร้านแว่น <laughs> อีใหม่ถึงแล้ว <laughs> ตื่นเต้นมาก Oh my god เราคือบ้านนอกที่แท้ทรู
Pour autant, parce que
เย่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 เริ่มค่ะ ขอดูทางนี้ด้วย เยอะมากมาย มาแล้วค่ะ คุณแอน สวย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 นะคะ อันนี้คุณอ้วนสั่งนี้นะคะคุณแอนนี่สั่งสตรอเบอรี่
อืม อยากลองอันนี้
มาแล้วค่ะ
กินก่อน
ตื่นเต้นได้กินแล้ว
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะทำหน้าภูมิใจสิ
ฟินมาก
อร่อยมาก เนี่ยเหรอหลอดอยู่ไหนอะ
กินไงวะ ถามนางนะ
ได้แน่น่ะ
นี่ โอ้ยฟิน กินไงอะคุณอ้วน
คือ
เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
เป็นยังไงหวานหวานๆเปรี้ยวๆหรือไงบอกหน่อย
มันจี๊ดๆหวานๆเปรี้ยวๆเค็มๆมันเหมือนไอ้อะไรนะ
ไหนขอดู texture อืม เออซีดมาแบบไม่เกินถึงห้าที คือกินหมดแล้วอะอะไรก่อนนะอ้วนบอกเขาหน่อยสิว่านี่คือข้างบนคืออะไรชีสเค้กปะ
มันเค็มๆอ่ะ
เหมือนชีสเค้กไหม
อืมมันเค็มอร่อย
เลิศมาตามได้นะคะ มาตำที่ปารีสเอา
มันเป็นแบบ
แต่เมืองไทยก็มีอ่ะ ไม่รู้ว่ารสนี้
สตรอเบอรี่แล้วมันเป็นเค็มๆข้างบนอ่ะ มันเหมือนชีสอ่ะ
เลิศ นี่
รสมาก
เริ่มลาค่ะ
เจอกันรอบหน้านะคะ
เจอกันรอบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวก่อนทำยังไงวะ บ๊ายบาย